อันนี้แม่นภาพบรรยากาศตลาดริมทางเนาะพี่น้อง บ้านเมืองหลง แขวงไชสมบูรณ์ ทางเส้นนี้ก็เชื่อมต่อไปฮอดแขวงไชสมบูรณ์ จากจุดนี้ไปก็สิประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลนี่แหละเนาะฮอดแขวงไชสมบูรณ์ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเมืองหลงเราจะพามาเลาะเบิ่งตลาดแล้วก็เบิ่งหมู่บ้านบ้านเมืองหลงเนาะว่าสิเป็นแนวใด แถวนี้มันจะมีร้านขายเครื่อง อ่าเขาเจ้าจะขายเครื่องของที่หาได้ตามฤดูกาล เป็นผักเป็นหน่อเป็น สอกเป็นสัตว์เป็น ปูปลาหน้าน้ำอิหยังต่างๆ เบิ่งมื้อมื้อนี้ก็บ่หลายร้านปานใด โอ้เอียนวะเนี่ย เนาะเอียนหลายขนาดนี้นะ โอ้เอียนเอียนมีแต่เอียนเลย โอ้ปลาคอกั้ง ปลาคอกั้ง โอ้หางมันแดงๆเนาะปลาคอกั้ง ปลาคอปลาดุก ขายถุงเท่าใดขายโลจังใด
Lô nó lô nó một xịt
โลหกสิบ อ๋ออ๋อ โอ้มื้อนี้บ่หลายร้านเนาะ
บ่มีบ่มา
บ่ได้เครื่องบ่ เออ มีแต่ร้านเดียวร้านที่สองเพิ่นกำลังมา กำลังสิเปิดปกติโอ้ได้เครื่องหลายมาขายหลายแถวๆนี้ เฮาเข้าไปเบิ่งในบ้านตืมเอียนนี่คือว่าได้หลายแท้วะ เอียนเนาะปลาไหลภาษาไทยว่าปลาไหล โอ้มื้อนี้มีแต่ร้านเป่าเนาะ <laughs> ปกติคนขายหลายๆอยู่นี่
บ่มีเด้
นอก็บ่ขายเนาะยามนี้บ่มีบักนัดแล้วเนาะ
บ่มีมันนั่นเด้มือและมันเอา
บักนัดก็เบิดแล้ว
อืม
โอ
ตัน้ตันรุ่นเลยแหละ
ช่วงยามนี้ มีหยังยามนี้หน่อไม้มีแต่หน่อไม้
มีเตเน่าไม้มีเต เอี้ยงเด้
หน่อไม้เอียนปลา เออ อันนี้ตลาดแคมทางเนาะปกติเพิ่นได้เครื่องได้ของหลายเพิ่นมาขาย มื้อนี้มีร้านเดียว มื้อนี้เขาเจ้าได้เครื่องได้ของบ่หลายมีแต่ร้านเดียวเปิดเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในบ้านเขาเจ้า น้องตอนนี้เรามาฮอดบ้านเมืองหลง แขวงไชสมบูรณ์ บ้านนี้เป็นบ้านน้อยๆเป็นบ้านของชนเผ่าม้งได้เบิ่งลักษณะบ้านเรือนเขาเจ้าเนาะเฮ็ดจากฟ้าไม้เหี้ยเลยเด้มีเดินบ้านเฮ็ดเรือนก็จะเฮ็ดลักษณะแบบนี้ก่อนฮอดทางเข้าบ้านมันจะมีสายน้ำสายหนึ่งเขาเจ้าก็อยู่ได้น้ำน้ำได้มีแม่เฒ่ามาจ้ะมาทักทายจักหน่อยโอ้แม่ตู้นะเฮ็ดหยังวะอันนี้ไหลลงมาแต่ภูบ่ได้นี่ไหลลงมาแต่พุ่นตอนแรกก็จะจะมาอาบน้ำซักเครื่องซักเสื้อผ้าอยู่นี้น้ำใสขนาดอันนี้ครัวขามครัวขามน้ำนี่โอ้มาไวแท้พี่น้องค่อยๆในเด้อพี่น้องน้ำแคมบ้านเนาะคักเนาะมาอาบมาซักเครื่องสบายอยู่นี่นี่เพื่อนแม่ตู่ปลูกผักสวนครัวสวนน้อยๆอยู่ข้างเฮือน
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เออ
ปลูกผักบ่
เออไม่ปวดนะ
โอ้หดสวนว่ะ
เออไม่ปวด
โอ้
อืม
สวนน้อยเนาะ
เออ
ปลูกมะเขือ
เออเสือ
ผักไส้มังฮุงแน่เนาะ
เออ
อันนี้ขิงบ่ต้นนี้
ฮะ
ขิงบ่
นี่อ่ะ
เออ
อันนี้มันเออยา ยายากิน
ยาบ่
เออ
ดีหยัง
เออ
ยาดีหยัง
ยา ยาดีด้วย
โอ้คักเนาะสวนเจ้าคักคักเออ
มาปุ้มไม้น่ะ
เออ
ยายานี่นะปุ้มไม้นะมอยมันไม่ออกเนี่ย
โอ้
อ๋อนี่ว่ามันด้านี่
อัน เอออันนี้บ้านเมืองหลงเนาะ
คือมันด้าเนี่ยอืม
เจ้าเกิดอยู่บ้านเมืองหลงเลยบ่
เออไม่ให้ให้น่ะไม่ให้ใส่
เอออันนี้ก็เฮือนแม่ตู้เนาะที่เฮาล่มน้ำเพิ่นเนี่ยเลี้ยงงัวพร้อมโอ้ยนอนอาบแดดวะนี่ <laughs> มาหลินเด้อ มาหลินเด้อ
เออ
โอ้งัวเจ้าพี่คักเนาะ ตุ้ยเนาะ งัวนี่ตุ้ยเนาะ
หัว
เออ
คือบ่เฮ็ดเป็นตุ้ม
เอองัวเราบ่เป็นพยาธิเนาะบ่มีตุ่มเลย บ่ได้เป็นลัมปีสกินเลยนี่ พี่ต่างหาก พระเจ้า เอาหญ้าให้กินได้นี่เกี่ยวหญ้ามาให้กิน ปลูกหญ้าแล้วหญ้ามาให้กิน อ๋อเด็กหน่อยฝรั่ง โอ้อยู่กับธรรมศาสตร์เนาะชีวิตอยู่กับธรรมศาสตร์เนี่ยก็คักไปแนวนึง แม่ตู้จักปีแล้ว
นี่นะ
เจ้าอ่ะอายุจักปีแล้ว
อืมไม่ว่า
เออ
เออนี่ เจ็ดเจ็ดปีปลาแล้ว
เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
เออ
โอ
เจ็ด้ปีปลาแล้วยัง ยังเออแปดปีแล้วยาห้า ห้าปีแล้ว
ยังหาปีสิฮอดแปดสิบวะ
เออยาห้าปีแล้ว
เจ็ดสิบห้าสันเนาะเจ็ดสิบห้าเนาะ
เออ
เจ็ดสิบห้าปีอีกห้าปีฮอดแปดสิบแม่นบ่
เออ เออ
โอ้โห
เจ็ดสี่
แข็งแรงนะ
เจ็ดสี่ห้าปีหกปีละ
เออยังแข็งแรงเนาะ
หกปีละ ปีกว่านี่นะ รู้สึกว่าเขามีแต่ เจ็ด เจ็ดสี่ห้า เนี่ยปีนี้ไล่ปีนั่งแล้วไล่ เจ็ดสี่หกปี
เจ็ดสิบหกอืมเป็นเจ็ดสิบหก
เจ็ดหกแล้ว
อีกสี่ปีเนาะฮอดแปดสิบเนาะ
เออ
<laughs>
เขาให้นะ เอ๊ะเลิกเอ๊ะหมดแล้ว
เฮ็ดสวนก็ยังได้เนาะเฮ็ดสวนก็ยังได้อยู่เด้ แข็งแรงเนาะ อาบน้ำอยู่นี่บ่
อะ
อาบน้ำอยู่ห้องนี่บ่อยู่น้ำห้วยนี่บ่
เอออยู่อยู่คนนึงอ่ะ มันเท่าละเอ็มไล่เดินเลย
อืมเออขอบใจเด้อไปหลินในบ้านก่อน
เออไปดีนะ
บ้านเมืองหลงขอบใจขอบใจ โอ้รถเท่บ่เนี่ย โอ้ขายวะ ขายเครื่อง บ้านเฮือนก็เจ้า อยู่ติดแคมทางเลยเนาะ โอ้มีร้านขายเครื่องขายกล้วย เส้นข้าวเปียก เนี่ยมาจอดอยู่นี่แต่เก่าแถวนี้มีหลายได้นี่ เออ โอ้ขายหมักแตง สบายดีย่อยง
โอ้ย
<laughs> โอ้ใคร
บอก ลายก็ไง
มักเซเวอร์บะหมากเนี่ย มักสู้ดิเนาะ ขายทงเท่าไหร่
ไอ้เราเนี่ยจอน้านะจอยมาสู้นี่น้าจ้า ห้าพัน
ทงหาพัน กล้วยก็ขายเนาะกล้วยกล้วยง่าว ขายกล้วยง่าวพร้อม แต่เก่าขายปลาหลายอยู่นี่เนาะหอยเต็ม มื้อนี้บ่ได้ปลา เออ นี่อากาศแจ่มใสดี บ้านเมืองหลงอันนี้ เพื่อนก็เจ้าติดๆกันทีๆลงไปหลุม ตั้งอยู่ตีนภูคือกันเนี่ยอ้อมรอบด้วยภูผาป่าไม้คือกัน ซื้อผักบ่มัดเท่าไดผัก
ห้าพัน
ผักกาดมัดหาพันกีบ ปลูกอยู่บ้านเฮานี่บ่หรือว่ามาแต่เวียง
อยู่นี่ปะ
เออ
มาทางขวาง
โอ้ปลูกอยู่เชียงขวาง
เออ
ผักเชียงขวางอันนี้ผักประเทศลาวเฮาเอง
เขาป้อหรอ
เอาไปเฮ็ดหยังกิน ไปแกงบ่ แกงกิน รถบรรทุกหลายนะ เนี่ยมาสวน สวนกันเกือบบ่ได้เอสเอสเอสโอ้โห รถแกแฮเล็กอันนี้ บ้านเฮือนก็เจ้าเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง มันเลาะเบิ่งในบ้านหน่อยนะกิจกรรมก็เจ้าอะนะ อันนี้เฮาพามาเบิ่งหมู่บ้านชนเผ่าม้ง บ้านเมืองหลง เฮือนติดๆกันครับเฮ็ดหยังแม่ตู้ เก็บข้าววะ
ไก่
มันเหี่ยเนาะ
อืม
ตากยังกันนี่ ย่างมาเบิ่งกัน ทุดินบ่ ไทยเอิ้นว่าถั่วลิสงนี่ ลาวเอิ้นว่าบักถั่วดิน อันนี้สงสัยเพิ่นตากเอาไว้เฮ็ดแนวไว้ปลูกปีต่อไป เอ๊ะบ้านเรือนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างใน โอ้เป็นครั้งแรกที่เฮาเข้ามานี่คือกันปกติเฮาก็มีแต่ขี่รถผ่าน มื้อนี้พามาเที่ยวมาชม หมู่บ้านของชนเผ่าม้งเนาะพี่น้อง สบายดี มาย่างหลินในเด้อ มาหลินซื่อๆ <laughs> บ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อ อันนี้ตากสลีบ่ สลี
มันได้ใส่
ถ่ายมาแต่ลองซาน
โอ้ลงซานเนาะ
เออเฮือนเก่าแก่เลยสิเป็นแบบนี้เนาะผู้มีแน่ก็เฮ็ดเฮือนดินเนาะ <laughs> ได้เงินได้คำแล้วก็เฮ็ดเฮือนดิน เออ สุดแล้วบ่นี่มาฮอดนี่สุดแล้วบ่บ้าน เออ เป็นเฮือนฟ้าไม้เหี้ยเลยพี่น้อง ทางนั้นก็มีเนาะกลางเดินก็จะจะปลูกไอ้มวนปลูก ก็จะจะตาก ถั่วดิน ไทยเอิ้นว่าถั่วลิสง โอ้คักๆบรรยากาศแบบ พื้นบ้าน เฮาที่จริงเฮาอยากมาเลาะเบิ่งตลาดแหล้วเนาะพี่น้องแต่ว่า เขาเจ้าได้เครื่องได้ของบ่หลายก็ก็เลยมาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเรือน เฮือนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นแนวนี้เนาะ ช่วงนี้เขาเจ้าบ่ได้เครื่องได้ของหลาย เลยบ่มีขายเครื่องของเลย เออถ่ายเอาเรือนเขาเจ้า ถ่ายแต่ว่าเฮ็ด เขาเจ้าจะบ่ตั้งใส่บ่อนดินเพียง ตั้งใส่บ่อนสูงๆเรือนเขาเจ้า มึงดูกองฟืนเขาเจ้า กองฟืนแน่น่ะ บักใหญ่เลย <laughs> สิสุดบ้านแล้วนะนี่น่ะ บ้านเป็นบ้านน้อยๆน้อยอีหลี